สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่สนามช้างอารีนาจ้า วันนี้นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายของงานโมโต จี พี นะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีฟุตบอลนะคะทำการแข่งขันนะคะ ระหว่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดนะคะ ก็คนก็จะเยอะมากเลยนะคะ วันนี้นี่ก็คือกองเชียร์ของทาง บีจีปทุมยูไนเต็ดนะคะ ก็มากันเยอะเลยจ้า วันนี้นะคะผู้คนจะคึกคักเป็นพิเศษเยอะมากนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆเข้าไปในสนามฟุตบอลเนาะก็ อาจจะไปชมนะคะ การแข่งขันฟุตบอลนะคะ ของทั้งสองทีมอาจจะเป็นยังไง แต่บอกได้เลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันนะคะ ทั้งสองทั้งสองฝ่ายเลยเนาะก็คนก็เริ่มเข้ามาในสนามเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ก็มีเข้ามากันเรื่อยๆนะคะ เราก็ไปจับจองหาที่นั่งกันเลยค่ะ แม่ผึ้งก็จะนั่งทางโซนเอ็นเนาะจะไม่มีหลังคานะคะ นี่ก็คือ บรรยากาศภายในสนามนะคะ คนเยอะมากกองเชียร์เยอะมากเลยจ้ะ นี่นะคะคึกคักนะคะ เพื่อนๆเคยมาเที่ยวกันหรือยังเนาะสนามช้างเนาะแม่ผึ้ง เป็นคนพื้นที่นะคะ แบบว่าอยู่ในอำเภอเมืองค่ะ อยู่ใกล้ๆห่างจากบ้านประมาณสิบโลนะคะ ใกล้ๆเลยก็ไปประจำจ้ะไปค่ะเพื่อนๆนักฟุตบอลเริ่มจะลงสนามกันแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาชมภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยจ้า
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านโปรดยืนตรง หันหน้าสู่สกอร์บอร์ดด้านทิศเหนือของช้างอารีนา แสดงความเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ด้วยเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยพร้อมเพรียงกัน
แม่งเอ้ยจึ๊กเก่งมันจะหลุดแล้ว นี่นะเก่งของแท้เลย ใช่ โอ้เอกนิตเล่นดีว่ะ โอ้ตายกันเลย ไม่มีใครเติมวะ เดี๋ยวเกิน เออ แม่งสงสัยลืมไว้ที่รถหรือเปล่าวะ ลืมไป เล่นดึกกันที่เด็ก เถียงกันแล้วเถียงกันแล้ว เออ
แฮนด์บอลก็ต้องให้ยิงลูกโทษเลยเหรอ
ไม่แฮนด์ในเขตโทษนะ
อ๋อ
เขตกรอบ
อะไรวะ โอ้ แม่งเอ้ย
บัตรได้เต็มๆเลยใช่ไหมบังแต่คนเนี้ยมองไม่เห็นเลย
ยิงไม่มีไม่มีมุม
ฟุตบอลก็ได้ทำการแข่งขันจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะเสมอกันนะคะ ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับ บีจีปทุมยูไนเต็ดนะคะ ก็วันที่หนึ่งพฤศจิกาก็จะมีเตะอีกนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการแข่งขันอีกจ้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ